ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผมเรื่องกันเลยดีกว่าครับหน้าที่ 33 นี้นะครับนะคำสั่งข้อ 1 ก็บอกว่าให้ match the words นะครับให้จับคู่คำศัพท์กับ their synonym synonym แปลว่าคำที่มีความหมายคล้ายกันนะครับ หรือเหมือนกัน โอเคครับผมข้อ 1 นะครับ นั่นก็คือคำว่า cover นะครับ cover แปลว่า ปกนะครับนะ ปกก็จะมีความหมายเหมือนกันกับคำว่า เดี๋ยวขออภัยนะครับนะเพราะหูฟัง <laughs> หลุดไปข้างนะ cover นะครับปกนะครับก็จะมีความหมายเหมือนกันกับคำว่า front or back page นะครับก็คือหน้าแรกกับหน้าสุดท้ายนะครับนะเรียกว่าปก ก็เอาพยัญชนะ C ไปใส่หลังเลขหนึ่งนะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือว่า section นะครับ section แปลว่าแผนกนะครับนะแผนกก็มีความหมายคล้ายกันกับคำว่าส่วนนะครับ ก็คือ part นะครับข้อ D เอาพยัญชนะ D ไปใส่ ส่วนข้อ 3 นะครับ glossy แปลว่ามีเงางามนะครับ แวววับนะครับ ก็จะมีความหมายคล้ายกันกับคำว่า shiny นะครับ ก็คือเป็นเงานะครับนะเอาพยัญชนะ e ไปใส่ ส่วนข้อ 4 นะครับมันว่า celebration นะครับ celebration แปลว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็จะมีความหมายคล้ายกันกับพยัญชนะ A นะครับเอาพยัญชนะ A มาใส่หลังเลข 4 ก็คือ famous person นะครับ บุคคลที่มีชื่อเสียง ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ข้อ 5 ก็คือ gossip นะครับ gossip แปลว่า ซุบซิบนินทานะครับ ก็จะมีความหมายคล้ายกันกับ ข้อ B นะครับเอาพยัญชนะ B มาใส่หลังเลข 5 นะครับ คือ talk about someone เป็นการพูดถึงกล่าวถึงใครบางคนนะครับนะ โอเคครับผม เดี๋ยวคุณครูขอปรับเปลี่ยนป้ายให้ใหญ่กว่านิดนะครับนะ เพราะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า มันไม่แมทกับรูปภาพนะครับ อ่ะไปต่อครับผม ข้อที่ 2 ครับผม ข้อที่ 2 ก็คือ คำสั่งบอกว่าให้ find the word ให้หาคำศัพท์นะครับ to solve เพื่อที่จะแก้ปัญหา the crossword ก็คือ ทำ crossword นั่นเองนะครับนะคุณครูก็นำมาทำให้นะครับ นั่นก็คือข้อ 1 นะครับ ให้เติมคำว่า problem นะครับ P R O B นะครับ L E M นะครับ problem แปลว่าปัญหา ข้อที่ 2 นะครับ popular นะครับ P O P L A R L A R นะครับ P O P U นะครับตัวทีครับ L A R popular นะครับแปลมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมนะครับ หมายเลข 3 นะครับ ให้เติมคำว่า horoscope นะครับ H O R O S C O P E นะครับ horoscope แปลว่าทำนายดวงชะตา หมายเลข 4 นะครับ ให้เติมคำว่า quiz นะครับ quizzes Q นะครับ U I นะครับ double Z E S นะครับ quizzes แปลว่าแบบทดสอบ แล้วก็หมายเลข 5 นะครับ ให้ใส่ว่า fashion นะครับ F A S H I O N fashion ก็แปลว่า fashion นะครับ และแล้วก็นำเอาคำทั้ง 5 ข้อนี้นะครับ มาเติมลงในหัวข้อ 5 ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับผม I read my นะครับ ให้ตอบ horoscope นะครับ ฉันได้อ่านหนังสือทำนายดวงชะตานะครับ every day ทุกวัน What about you แล้วคุณล่ะได้อ่านบ้างหรือเปล่านะครับความหมายเป็นอย่างนั้น ข้อที่ 4 ครับ I like magazine ฉันชอบอ่านหนังสือวารสาร with quizzes นะครับ ซึ่งมีปริศนาคำถามนะครับนะหรือว่าแบบทดสอบครับผม ซึ่งมีแบบทดสอบ that ซึ่ง ask question about music ซึ่งเป็นการสอบถามนะครับเกี่ยวกับดนตรี และฉันก็ชอบดนตรีอยู่ด้วย ก็เลยชอบอ่าน ข้อที่ 5 ครับ this year's question นะครับแฟชั่นของปีนี้นะครับนะ is to wear ก็คือให้สวมใส่สี white สีขาว and red สีแดงข้อที่ 1 นะครับนะนี่ข้อที่ 3 นะครับนะเริ่มจากข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็คือเอาข้อ 3 นี้นะครับนะเอาคำว่า horoscope นะครับนะพอข้อที่ 4 ก็เอาคำว่า quizzes นะครับพอข้อที่ 5 ก็เอาคำว่า question มาข้อที่ 1 ก็เอาคำว่า problem นะครับ the problem page นะครับปัญหาที่สอบถามเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับนะคือเขียนปัญหาไปสอบถาม แล้วก็มีคนตอบปัญหาให้นะครับเขาเรียกว่า problem page Talk about things that worry people ได้บอกหรือได้พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ผู้คนเกิดความกังวลนะครับนะ worry people หรือผู้คนที่มีความกังวลสงสัยอะไรก็จะเขียนไปถามในหน้า problem page นะครับ Friends นะครับเป็นชื่อละครนะครับนะ is a very popular TV series นะครับ เป็นละครทีวีซีรีส์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับ with millions watch ซึ่งมีคนชมเป็นล้านๆนะครับนะ million watch จบนะครับ ตรงนี้ว่าเติมอะไรบ้าง เดี๋ยว krunan ทำภาพ เข้าไปข้างในสักนิดดีกว่านะครับนะ แขนยาวออกมา Form adjective นะครับ ให้ทำคำคุณศัพท์ขึ้นมา Form แปลว่าทำรูปแบบขึ้นมานะครับคำคุณศัพท์จากคำศัพท์ที่ให้ไว้ใน bracket ในวงเล็บนะครับ คือให้คำว่า wonder นะครับ Wonder wonder นะครับนะ wonder แปลว่าประหลาดสงสัยนะครับนะมหัศจรรย์ใจนะครับทำให้เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ก็ต้องใส่ ful เข้าไปนะครับนะ ก็จะเป็น that was a really wonderful film นะครับ แปลว่านั่นมันเป็นภาพยนตร์ที่น่าทึ่งนะครับนะน่าประหลาดใจเสียจริง ๆ นะครับ really wonderful นะครับ เปลี่ยน wonder นะครับ wonder นะจะไม่ใช่ wonder นะครับ wonder นะครับ wonder ถูกแล้วนะครับ wonder แต่ถ้า wan อ่านว่า wander นะครับ แปลว่าเดินทางนะสองคำนี้นะครับ คุณครูมักจะจำสับสนกันนิดหนึ่ง wander นะครับ อ่านว่า wander นะครับ แปลว่าเดินทาง อันนี้อ่านว่า wander นะครับ <coughs> โทษทีครับ ข้อที่สองครับ that little dog นะครับ สุนัขตัวน้อยตัวนั้น is quite เป็นสุนัขที่ playful นะครับนะ play ก็ใส่ playful เข้าไปก็แปลว่าสุนัขขี้เล่นนะครับนะ play ตัวนี้นะครับใส่ ful เข้าไปเป็น playful นะครับ quite นะครับแปลว่าทีเดียวเลยเป็นสุนัขที่ซนมากทีเดียวนะครับ เป็นสุนัขที่ขี้เล่นมากทีเดียวนะครับ playful แปลว่าขี้เล่นแปลว่าซนก็ได้ครับข้อที่สามครับ it was very ตรงนี้ให้เติมเป็น careless นะครับนะ care เฉยๆเป็นคำกริยาแปลว่าดูแลเอาใจใส่ถ้า careless แปลว่าประมาท แปลว่าไม่เอาใจใส่นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ careless เข้าไป less นะครับ It was very careless of you คุณประมาทมากเหลือเกินนะครับ to go through that red light ซึ่งขับรถฝ่าไฟแดงนะครับนะประมาทมากๆข้อที่สี่ครับ most girl นะครับ เด็กผู้หญิงโดยทั่วไปนั้น like glossy ชอบ glossy แล้วก็ colorful นะครับ magazine ชอบวารสารที่color ใส่ full เข้าไปนะครับ ที่มีสีสันนะครับนะ colorful แล้วก็ glossy ก็คือวารสารที่มีปกเงาวาววับนะครับนะ glossy glossy แล้วก็ colorful magazines จบนะครับ ตรงนี้นะครับคำสั่งคุณครูเขียนขึ้นมาเองนะครับนะนั่นก็คือให้นำหัวเรื่อง ไปใส่ลงในย่อหน้าต่างๆ ตามความหมายที่ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือหัวเรื่องนี้นะครับ A B C D เอาไปใส่ในหัวเรื่องข้างล่างนี้นะครับ นั่นก็คือนี่ตัวอย่างนะครับนะเอาหัวเรื่อง C มาใส่ในหัวข้อที่ 1 นะครับ หัวเรื่อง C ก็คือ the history of Scout นะครับ ก็คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของลูกเสือนะครับ ข้อ C มาใส่ในข้อ 1 ชื่อเรื่องก็คือ Boy Scouts นะครับ ก็คือลูกเสือแล้วก็ Girl Guides Girl Guide นี่ก็แปลว่าเนตรนารีนะครับนะ เนตรนารีนะครับ Girl Guide เนี่ยแปลว่าเนตรนารีนะครับ หรือแปลว่าเด็กผู้หญิงที่ทำหน้าที่แนะนำนะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์ไกด์แปลว่าแนะนำแต่ในที่นี้แปลว่าเนตรนารีนะครับ ความเป็นมาของลูกเสือนะครับก็คือโรเบิร์ต บอร์เดนพอโพเวลนะครับนะ was a soldier ซึ่งเป็นทหาร and a national hero และเป็นฮีโร่ของชาตินะครับ He founded the British Scout Association in 1908 เขาได้พบนะครับสมาคม Association แปลว่าสมาคมสเกาลูกเสือ British แห่งชาว British นะครับ Found แปลว่าค้นพบนะครับ in those days และก็ในสมัยนั้นนะครับนะเขาค้นพบในปี 1908 ในสมัยนั้นนั้น Scouting was only for boys ลูกเสือนั้นนะครับมีไว้เฉพาะเด็กๆผู้ชายเท่านั้นนะครับ และอายุก็ระหว่าง between ระหว่างนะครับ 11 11 ปีถึง 18 18 ปีเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ชายเท่านั้น Today แต่มาสมัยนี้นะครับ boys เด็กผู้ชาย and girls แล้วก็เด็กผู้หญิง from อายุตั้งแต่ 5 to 25 ตั้งแต่ 5 ปีถึง 25 ปีนะครับ 5 ปีถึง 25 25 โทษทีครับคุณครูแปลเป็น 12 นะครับแหมตาคุณครูมองเพี้ยนไปหน่อยนะครับนะ ตรงนี้ถึง 25 นะครับ คุณครูดูเป็น 12 นะครับนะ 20 25 เด็กๆนะครับ ผู้ชายตั้งแต่อายุ 5 ปีถึง 25 ปีนะครับ สามารถที่เข้าไปร่วมหนึ่งในนะครับสมาคมลูกเสือหรือกลุ่มนะครับของเนตรนารีได้ในกลุ่มต่างๆกันแตกต่างกันไปนะครับ สามารถเข้าไปร่วมได้เลย นี่คือ the history of the scouting นะครับ ความเป็นมาของลูกเสือ ไปต่อข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ก็บอกว่า scout ลูกเสือนะครับ and guides นะครับ ก็คือในที่นี้คือ girl guides นั่นเองนะครับ ก็คือเนตรนารี take part take part แปลว่าเกิดขึ้นนะครับนะ โทษทีแปลว่าเข้าร่วมแหมโทษทีครับไม่ใช่เกิดขึ้นนะครับ ถ้า take place แปลว่าเกิดขึ้นนี่ take part แปลว่าเข้าร่วมนะครับ ลูกเสือและเนตรนารีนะครับ ได้เข้าร่วม in a wide range of activity ในกิจกรรมที่มีขนาดกว้างนะครับ ก็คือเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆได้ หลายหลายกิจกรรมนะครับนะ such as เช่น camping นะครับ ไปตั้งแคมป์นะครับ hiking ไปปีนเขานะครับ and adventure sport และกีฬาที่เสี่ยงภัยหรือกีฬาที่ผจญภัยต่างๆนะครับนะ กีฬาผจญภัย การผจญภัยเล่นกีฬา ตรงนี้กีฬาผจญภัยนะครับนะ adventure ขยายคำว่า sport เพราะไม่มีเครื่องหมายคอมมานะครับ ตรงนี้ขออนุญาตแก้ไขนิดหนึ่งนะครับนะไม่ใช่การผจญภัย ตรงนี้เป็นกีฬาที่ผจญภัยนะครับนะ กีฬา ที่ผจญภัยนะครับ หรือว่ากีฬาที่เสี่ยงภัยนะครับนะ เช่น กีฬาพายเรือแคนูนะครับนะ Adventure Sport นะครับ เช่นพายเรือแคนูนะครับ canoeing และก็ abseiling abseiling แปลว่าการโรยตัวลงมาจากที่สูงนะครับ They learn to work together และพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะทำงานด้วยกันนะครับ achieve เพื่อที่จะบรรลุนะครับ their goal เป้าหมายของพวกเขา and help other people และก็ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ สมาคมลูกเสือเนตรนารีก็จะรวมตัวกันเพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นนะครับนะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตนนะครับ ที่ได้ตั้งเอาไว้ของพวกเขานะครับ ทำงานร่วมกัน นี่คือกิจกรรมและการผจญภัยนะครับ นำมาหัวข้อดีนะครับ คือ activity and adventures มาเติมลงไป ไปหัวข้อที่ 3 ต่อครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ ออกคำว่า Scout and Guide Groups นะครับ มาเติมลงไปนั่นก็คือ ลูกเสือและเนตรนารีนะครับ ลูกเสือและเนตรนารีนั้นนะครับก็คือ boys can join the Braver Scout เด็กผู้ชายนะครับสามารถเข้าร่วม Braver Scout ในที่นี้นะครับนะคุณครูก็แปลว่า ปฐมลูกเสือก็คือลูกเสือเบื้องต้นนะครับนะ คุณครูใช้คำว่าปฐมลูกเสือปฐมก็แล้วกันนะครับ หรือภาษาลูกเสือเขาเรียกอะไรก็ต้องขอไปด้วยนะครับนะกับผมเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน When เมื่อนะครับ they are 6 years old เมื่อเขาอายุ 6 ขวบนะครับ ก็เข้า สู่นะครับ Beaver นะครับ Beaver Scout นะครับ ลูกเสือเบื้องต้น และหลังจากนั้นนะครับ The Cub Scout นะครับ ก็คือลูกเสือ คุณครูเรียกว่าลูกเสืออะไรนะ ลูกเสือสำรองนะครับผมเรียกว่าลูกเสือสำรองนะครับนะ Cub Scout เมื่อนะครับอายุได้ 8 ขวบนะครับ แล้วก็เมื่ออายุได้ 10 ขวบก็จะเข้าเป็น Boy Scout ก็คือเป็นลูกเสือสามัญหรือลูกเสือ ทั่วไปเลยนะครับนะเป็น 3 ระดับชั้นนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครู อาจจะไม่มั่นใจว่าเรียกอย่างไรนะครับ แต่ภาษาอังกฤษเขาใช้ก็ว่า Beaver Scout นะครับ ระดับที่ 1 ระดับสูงขึ้นมานิดหนึ่งก็เรียกว่า Cub Scout นะครับ ส่วนระดับต่อไปก็เรียก Boy Scout โอเคนะ ส่วนสำหรับเนตรนารีนะนะครับ ก็จะเข้าร่วมระดับต่ำสุดก็อายุ 5 ขวบนะครับ เรียกว่า Rainbow Guides นะครับนะ คุณครูเรียกทับศัพท์ว่า Rainbow Guides ก็แล้วกันนะครับนะภาษาไทยน่าจะแปลว่าเนตรนารีเบื้องต้นนะครับ ระดับที่ 2 นะครับ เมื่ออายุ 7 ขวบนะครับ ผมก็จะเข้าร่วมเป็น Brownie นะครับ Brownie Guides นะครับ ก็ระดับชั้นกลางเรียกทับศัพท์ไปเลยนะ ส่วนระดับ ที่ 3 นะครับ ก็จะเรียกว่า Girl Guides หรือเรียกว่าเนตรนารีได้เลยนะครับ ระดับนี้ เมื่ออายุ 10 ปีขึ้นไป โอเคนะครับ ส่วน at the age of 14 ตั้งแต่อายุ 14 ปีนะครับ ตั้งแต่อายุ 14 ปีขึ้นไปนะครับ both boy and girl ทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายคือทั้งลูกเสือและเนตรนารีก็สามารถจะเข้าร่วมกับ สมาคมลูกเสือ ชั้นสูง หรือว่าลูกเสือ สามัญชั้นสูงอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่คุณครูเรียกว่า Explorer Scout ก็แล้วกันนะครับนะเรียกตามภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ Explorer Scout คือชั้นสูงไปเลยตั้งแต่ อายุ 14 ปีขึ้นไปนะครับนะ คุณครูก็วงเล็บว่าน่าจะเป็นลูกเสือใหญ่สามัญก็แล้วแต่นะครับนะ ภาษาไทยอาจจะแปลคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับ เราเรียกภาษาอังกฤษไปเลยนะ Explorer Scout โอเคครับไปต่อครับผม ลำดับที่ 4 นั้นให้เอาคำว่า the Scout Motto นะครับ ก็คือ คติคติธรรม คติพจน์ หรือว่าสโลแกนนะครับ ของลูกเสือนะครับนะ ก็คือ being part of the Scout or Guide Girls or Guides นะครับ give young people the opportunity to learn many valuable lessons นะครับ ก็คือการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของลูกเสือและก็เนตรนารีนั้นนะครับ จะทำให้นะครับเนตรนารีหรือว่าเด็กหนุ่มๆนะครับนะ young people ได้มีโอกาสที่ดีนะครับ opportunity to learn จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ many valuable lesson นะครับ บทเรียนที่ valuable ที่มีค่า many มากมายนะครับ While ในขณะเดียวกันนั้นนะครับ ก็จะได้ทำให้ having ให้มีนะครับ plenty of fun ความสนุกสนานอย่างมากนะครับ plenty แปลว่ามากมาย and adventure แล้วก็ได้ผจญภัยมากมายเหมือนกันนะครับ ได้เกิดความสนุกสนานได้ผจญภัย They also learn the importance of the Scout motto ดังนั้นนะครับเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับความสำคัญของคตินะครับของ การเป็นลูกเสือนะครับ หรือ คำขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะที่สำคัญนั่นก็คือ be prepared be prepared คุณครูแปลเป็นไทยก็แปลว่าเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะครับนะ เตรียมพร้อม นะครับต้องเตรียมพร้อมเสมอ จบนะครับนำเอาคำว่า the scout motto มาเติมลงไป และแล้วหน้าที่ 33 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.